ชมผลผิดฝรั่งหงจ้วนสือฝรั่งไส้แดงสวนหลังบ้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับเกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนฝรั่งไส้แดงหลังบ้านนะครับ จะนำท่านผู้ชม ไปดูฝรั่งสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่เขาได้เติบโตมาได้ระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิต กับเรา ได้ ไปพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ ทั้งยังให้กิ่งพันธุ์ที่เราขยายพันธุ์เอาไปให้กับผู้ที่สนใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาดู ฝรั่งต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นหงจ้วนสือนะครับลองมาดูความดกครับ นี่ครับเต็มเลย ดกมาก ต้นนี้จะเป็น กิ่ง เสียบยอดนะครับ เสียบต้นตอฝรั่งขี้นก นี่ครับกำลัง ยอดกำลังเดิน อย่างสวยเลยครับ แล้วก็ผลดกนี้ก็จะเป็นหงจ้วนสือเช่นเดียวกัน จะเสียทรงนิดนึงเนื่องจาก เมื่อวาน เจอลมพายุครับนี่เสียทรงนิดนึงเดี๋ยวเขาก็จะฟื้น นะครับ ก็ยังคงความดกอยู่นะครับ นี่ครับ ยังคงความดกอยู่ เดี๋ยวเราก็จะหาไม้ค่อยๆพยุงให้เขากลับมาเหมือนเดิมครับ ฝนตกหนักมากครับแถมมีลมอีก ลมแรงมากในรอบหลายสิบปีทีเดียวครับ อันนี้จะเป็นต้น ที่เราตอนครับตอนกิ่งเอามาปลูกครับ ทรงเขาจะสวยมากทรงพุ่มสวยครับ นี่ครับ ก็ห่อเอาไว้บ้าง แล้วก็ เตรียมจะตอนเตรียมจะทาบกิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วยอดบางส่วนเราก็ตัดไปเสียบ มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้เรากำลังจะ ตัดผลนำไปจำหน่ายครับเพราะว่ามีการจองล่วงหน้าตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ ตรงนี้นี่เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งกิ่งให้เขาเตี้ยนะครับให้เขาแตกกิ่งมาใหม่ นี่ครับ หงจ้วนสือ ลูกกำลังสวยงามทีเดียวครับ นี่กิ่งกำลังน้ำหนักมากไปนิดนึงต้องค้ำเอาไว้ครับ นี่ครับเรามีการตอนเพื่อขยายพันธุ์ เอาไปแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆนะครับที่อยากจะทำเป็นต้นพันธุ์เอาไว้รับประทานบ้างนะครับ เอาไว้ ที่สวนเพื่อจำหน่ายกิ่งพันธุ์บ้างนะครับ ก็มีการสั่งจองกิ่งตอนมานะครับตอนนี้เราก็พยายามทำไปเรื่อยๆครับ กิ่งไหนพร้อมเราก็จะตอนเอาไว้นะครับ นี่จะเป็นหงจ้วนสือนะครับ ลูกสวยครับ ครับ งามทีเดียว พร้อมรับประทานครับ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นหงจ้วนสือผลทรงกลมครับ จะเห็นว่าเราตอนกิ่งเอาไว้เยอะเลยนะครับ เราเน้นการขายกิ่งพันธุ์นะครับแต่ก็เอาไว้ผลบ้างเอาไว้ให้ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนนะครับได้มาชิมรสชาติครับ นี่หงจ้วนสือผลทรงกลมครับ เราจะมีทั้งผลทรงกลมและทรงหยดน้ำ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหงจ้วนสือครับนี่กำลังเอาไว้ผลครับ กิ่งใหญ่ๆตอนนี้เราก็เริ่มเอาไว้ เยอะหน่อยครับ ดกครับอันนี้เราเด็ดออกด้วย เด็ดออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ กิ่งเราก็ตอนครับ ตอนเพื่อขยายพันธุ์ ต้นนี้นี่เราจะ เอาผลไว้ดกเป็นพิเศษ คราวที่แล้วเขาโทรมไปครั้งหนึ่งครับคราวนี้ เราลองทดสอบอีก เขาก็แข็งแรงเขาก็สู้ครับสู้ดีมากเลยผลก็สวยมากครับ นี่จะเป็นทรงหยดน้ำครับ หงจ้วนสือทรงหยดน้ำ นี่ครับ เราไว้ตั้งแต่ระดับล่างนะครับ มาถึงระดับกลางแล้วก็ไว้มาเรื่อยๆนะครับ บางผลนะครับนี่เราเอาไว้นางเอาไว้เจอแมงวันครับติดเชื้อราด้วยนะครับนี่ผลนี้นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ สวยงามครับ สวยมากทีเดียวครับหงจ้วนสือ ฝรั่งไส้แดงจากไต้หวันครับ ตอนนี้ก็หงจ้วนสือครับ อันนี้เราก็ ตอนกิ่งนะครับ ขยายพันธุ์แล้วก็เอาไว้ลูกบ้าง ตอนนี้ก็เป็นหงจ้วนสือเช่นเดียวกันนะครับกำลัง เน้นเอาไว้ผลให้เยอะหน่อยครับเพราะว่ากิ่งเขา น่าจะแข็งแรงดีนะครับเราก็เริ่มไว้เยอะหน่อยครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะเลือกว่า ควรจะเอา ลูกไหนเอาไว้นะครับลูกไหนเราจะเด็ดออกนะครับ นี่ครับความดกของหงจ้วนสือครับดกมากทีเดียว ครับแล้วก็มาด้านหน้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าจะมีกิ่งพันธุ์อยู่นะครับอันนี้ก็เป็น กิ่งที่เราเสียบยอดนะครับ ฝรั่งหงจ้วนสือนะครับบนตอ ของฝรั่งขี้นกนะครับ สายพันธุ์ที่แข็งแรงที่หากินเก่งนะครับ นี่ครับเราเสียบยอด ท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรเอาไว้นะครับ ฝรั่งหงจ้วนสือครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาชิมดูสักลูกนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรครับ เอาลูกนี้แล้วกัน นี่ครับ ได้มาแล้ว กรอบทีเดียวครับ กรอบมากกรอบมาก โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม สวยมากทีเดียวครับ ลองมาชิมรสชาติดูครับ กรอบครับ หวาน เปรี้ยวนิดๆอร่อยมากครับ เนื้อเขาจะละเอียดครับ ละเอียดมากทีเดียว นี่ขนาดฝนตกติดต่อกันทุกวันครับยังหวานขนาดนี้ ปกติแล้วถ้าเราเว้นการรดน้ำสัก 2-3 วันแล้วเก็บนี่โอ้รสชาติเยี่ยมเลยครับ นี่ครับ ฝรั่ง หงจ้วนสือ เยี่ยมครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปดีๆ ในคราวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับสวัสดีครับ